เกริ่นไปว่าวันนี้คุณอิงแล้วก็คุณเอมค่ะพร้อมกับสามีเดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำนะคะแล้วก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณมีอาการผมร่วงแล้วก็อ่อนเพลียค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
วันนี้ออกมาเร็วนิดนึง นี่ออกมาเร็วนิดนึงพอดี คุณพ่อไม่ค่อยไม่ค่อยสบายเล็กน้อยนะคะเมื่อเมื่อคืนน่าจะเพลียๆก็เลยเยี่ยมสั้นๆคุยก็คุยสั้นๆ ค่ะ
ในในเรื่องสุขภาพท่านเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่พูดคุย
ก็มีเรื่องความดันนะคะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกน่าจะ เขาบอกเพลียๆมี โอ้ตัดผมสั้นแล้วยัง ผมร่วงอยู่เลยนะคะนิดหน่อยอาจจะคงมีความเครียด
ครับในเรื่องสภาพจิตใจท่านยังเครียดหรือกังวลเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
เออท่านก็ยังยิ้มยิ้มแย้มนะคะยังยังยิ้มแย้มอยู่แต่ว่าก็น่าจะน่าจะมีในเรื่องของการพักผ่อนเรื่องอะไรอย่างนี้ที่ที่อาจจะ นอนไม่ดีบ้างเป็นบางคืน
กำลังใจท่านยังดีอยู่
ก็กำลังใจโอเคค่ะทุกคนก็ให้กำลังใจ ค่ะ
ท่านยังคงทานได้ปกติใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นบอกเมื่อคืนนอนไม่ดี ค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ให้กำลังใจอะไรท่านเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจค่ะก็ท่านก็ เอ่อเดินมาแล้วก็มานั่งคุย เอ่อที่กระจกเหมือนเดิมอะนะคะ ก็ก็ให้กำลังใจกันแต่ว่าเมื่อกี้อาจจะคุยสั้นๆแล้วคุยยากนิดนึงมันเป็น เป็นลูกกรงต้อง หลบ
หลานๆฝาก
หลบช่องทางแล้วก็มีวันนี้ทางหลานๆก็มีเขียนจดหมาย
ครับ
มาให้คุณตากันค่ะก็เลยฝากทางผู้คุมเขาไปให้แล้ว ค่ะ
หลานเขียนอะไรยังไงมาถึงคุณตาเป็นพิเศษไหมคะ
หลานเขียน หลานลูกลูกคุณเอมเขียนได้แล้ว เขียน ได้เขียนเขียน
ก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็ คงแบบเห็นในความ อดทนของคุณตา ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าถ้าส่งได้จะส่งโน้ตมาบ่อยๆให้คุณตามีเพื่อน
เขาเขียนเขาเป็นพี่ พี่โตนะคะเขียนแล้วก็ลงชื่อแทนน้องๆเจ็ดคนครบเลย เขียนมาให้ค่ะ
โอเคไหมคะแล้ว
ขอบคุณนะคะ
คุณอิงที่บอกว่าคุณพ่อนอนไม่ค่อยดีหมายความว่าท่านอดหลับแบบนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าเขานอนไม่ค่อยดีอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
เราเรื่องเอ็กซเรย์ปอดได้มีการถามคุณพ่อไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนะคะเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ก็บ่นเรื่องนอนเล็กน้อยว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่บางบางคืนก็นอนหลับดีนะคะคืนแรกๆก็โอเคแต่ว่าแค่เมื่อคืนนี้ก็เลยเหนื่อยๆวันนี้ก็เลยเยี่ยมกันสั้นนิดหนึ่ง ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะ
กังวลเรื่อง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ก็เดี๋ยวรอผลรายละเอียด
แวกแวกแวกอ่ะลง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 
คุณพงษ์ครับ มีชื่อคุณพงษ์เป็นแคนดิเดตนายกครับพรรคเพื่อไทยคนต่อไปครับคุณพงษ์ สนใจเล่นการเมืองบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับผม
โอ้
บรรยากาศที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่สองที่ครอบครัวเข้าเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ตามภาพนะคะก็ไปตั้งแต่ สิบโมงเช้าแล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็คุณอิงนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยระบุว่าคุณทักษิณมีอาการอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ผมร่วง คาดว่าน่าจะมีอาการเครียดก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ในส่วนของคุณทักษิณ แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไป นักข่าวค่ะมีการถามคุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ซึ่งเป็นสามีของคุณเอมพินทองทา ว่ามีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปค่ะ โดยคุณณัฐพงษ์ก็ยิ้มให้สื่อนะคะ แล้วก็กล่าวสั้นๆว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
สรุปคุณทักษิณนะครับเครียดผมร่วงความดันขึ้นอิงเอมก็เยี่ยมได้ไม่นาน
ค่ะ
นะแล้วก็ คนนี้ว่าที่นายก รังสีออกหรือยังรัศมีออกหรือยัง
ก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ แค่ยิ้มให้กับสื่อเฉยๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็เกาะติดอย่างต่อเนื่องสรุปว่า คุณทักษิณเนี่ยที่แน่ๆเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเยี่ยมได้สองครั้ง
ค่ะ
วันไหนบ้าง
เช้าวันจันทร์ค่ะ กับพฤหัสตอน เอ่อ วัน วันจันทร์ตอนบ่ายกับพฤหัสตอนเช้าค่ะ
เท่ากับว่าคุณอิงเนี่ยน่าจะต้องมาเยี่ยมพ่อสัปดาห์ละสองครั้งแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เกาะติด นักข่าวก็ต้องเกาะติดอยู่ที่หน้าเรือนจำ
ใช่ค่ะ